สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุธิดา อักษรภักดีกุล นักศึกษาโปรแกรมวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ รหัสนักศึกษา 661121210 วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ หรือเรียกว่าห้องสมุดนั่นเองค่ะ
สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร หรือห้องสมุด เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ถือได้ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในระดับสถาบันการศึกษาของจังหวัดกำแพงเพชร และมีความพร้อมด้านทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อรองรับการให้บริการแก่บุคลากรของมหาวิทยาลัยและท้องถิ่นในจังหวัดกำแพงเพชร ห้องสมุดแห่งนี้มีทั้งหมด 4 ชั้น ชั้นที่ 1 จะมีบริการใช้งานคอมพิวเตอร์ ถ่ายเอกสาร สอบถามข้อมูล และการยืมคืนหนังสือ ห้องสมุดที่นี่มีทั้งลิฟต์และบันไดให้ใช้บริการ ถ้าหากใครอยากออกกำลังกาย ก็สามารถเดินขึ้นบันไดได้เลยค่ะ ชั้นที่ 2 มีหนังสือหลากหลายหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทั่วไป หลักปรัชญา สังคมศึกษา และภาษาศาสตร์ อีกทั้งยังมีโต๊ะบริการไว้สำหรับนั่งอ่านหนังสือ หรือนั่งทำงานอีกด้วยค่ะ ชั้นที่ 3 เต็มไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับวิชาภาษาไทย และประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็น รามเกียรติ์ อิเหนา ขุนช้างขุนแผน พระอภัยมณี สามก๊ก รวมไปถึงวัฒนธรรมเกี่ยวกับชาติไทย และชั้นที่ 4 ก็จะเป็นในส่วนของหนังสืออ้างอิง แบบเรียน หลักสูตรต่างๆ วิทยานิพนธ์ และนวนิยายเรื่องสั้นอีกมากมาย อีกทั้งยังมีห้องทำงานส่วนตัวที่ไว้สำหรับทำงานเป็นกลุ่ม แต่ต้องมีการจองล่วงหน้าจึงสามารถใช้บริการห้องได้
และในมุมนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่มีไว้สำหรับให้นักศึกษาและบุคลากรได้ใช้บริการในการนั่งอ่านหนังสือ ทำการบ้าน หรือทำงานเป็นกลุ่มนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้แล้ว ห้องสมุดแห่งนี้ยังมีห้องน้ำที่สะอาดไว้สำหรับใช้บริการอีกด้วยค่ะ
ดิฉันอยากเชิญชวนทุกคนให้มาศึกษาหาความรู้จากห้องสมุดของเราไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ